ทีนี้เราจะมาอ่านกันนิดเดียวนะ สักประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ โอ้โห นี่สโครลขึ้นไปเร็วๆ <laughs> มันยังไปไม่ถึงขั้นต้นเลยนะ อ่า อ่ะ สำหรับท่านแรกนะครับ บอกว่าวันนี้เกิดวิตกวิจารแต่ยังไม่มีปิติสุข สิ่งที่เกิดขึ้นต่างจากครั้งที่สองเมื่อวาน คือนั่นแหละ คุณเห็นแค่เนี้ย น่าดีใจแล้ว เห็นว่ามันต่างกัน คือไม่ใช่ว่าเรามาทำสมาธิกันห้าคืนเนี่ย จะต้องได้มีแต่ดีกับดี หรือว่าขึ้นกับขึ้นอย่างเดียว มันมีขึ้นมีลง ให้เกิดสติรู้ว่ามันไม่เที่ยงอ่ะดีแล้วนะอ่า เดี๋ยว เลยผมเลยลืม เดี๋ยวให้ทางแอดมินอ่านนะอ่า ผม อ่า เชิญครับ อ่า ใครจะอ่านเชิญเลย เดี๋ยวท่าน ท่านต่อไปนะ ท่านต่อไปคุณเฮอร์ชี่
ค่ะ <clears throat> ของคุณเฮอร์ชี่นักเก็ตนะคะ บอกว่าวันนี้ฟุ้งซ่านกว่าวันแรกและวันที่สองค่ะ อาการง่วงสับประงกรบกวนตลอด แต่มาสงบตอนเสียงสติจบและอาจารย์เริ่มพูดค่ะ
อืม คือจะเริ่มสงบตั้งแต่เมื่อไหร่ มีคุณภาพแค่ไหน ไม่สำคัญเท่ากับที่ว่าเราเข้าใจว่าอะไรอะไรมันไม่เที่ยงนะ เป็นไปตามเหตุปัจจัย เดี๋ยวพอซีรีส์สองจบทั้งเซตเนี่ย ผมปล่อยให้ดาวน์โหลดกันช่ำใจแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเลือกกันได้ตามสบายใจชอบเลยว่าจะเอายาวเอาสั้นแค่ไหน แล้วก็บาง บาง บางวันเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับเสียงสั้น บางวันอาจจะเหมาะกับเสียงยาวนะครับ คือสามารถที่จะเอ่อเลือกได้ตามเหตุปัจจัยนะ ท่านต่อไปครับ
จากคุณฮันนี่ยูโชนะคะ บอกว่าเกิดค่ะ วันที่สามนี้เหมือนลอยๆค่ะ พอปลายๆรู้สึกเหมือนไฟช็อตแป๊บกลับมาครั้งหนึ่งค่ะ
โอเค ครับ ท่านต่อไปครับ
เอ่อ จากคุณ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ จากคุณกิ๊ติ๋ววอนนะคะ บอกว่าวันนี้เบากว่าทุกวันเลยค่ะ รู้สึกว่าจิตมั่นคงกว่าทุกครั้งที่ทำมา เบาสบายมากๆ
น่าจะชื่อคิตตี้นะ คิตตี้ ดับเบิลยู อ่า จริงๆเนี่ย อ่า แต่ละคนเนี่ยจะได้เห็นเลยนะเวลามาทำสมาธิร่วมกันแล้วบอกออกมาอย่างนี้มันมีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์ตรงที่เราสามารถเห็นว่าไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวที่ผลมันไม่เที่ยง เมื่อวานเราบอกว่าดีวันนี้เราบอกว่า แค่พอประมาณไม่เท่าเดิม ในขณะที่อีกคนหนึ่งบอกว่าสองวันก่อนไม่ได้เรื่องวันนี้ดีมากเบายังไม่เคยเป็นมาก่อนอย่างนี้เห็นไหมคือ เราได้เห็น ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวนะในการที่จะ เกิดผลสมาธิแบบที่มันไม่คงเส้นคงวาคนอื่นเขาก็เป็นเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเมืองเนี่ยแค่เรามาทำสมาธิร่วมกันแบบนี้แล้วเกิดปิติบ้างเกิดสุขบ้าง มีความวิเวกบ้างมีความฟุ้งซ่านบ้างมันน่าดีใจเหลือหลายแล้วนะเทคโนโลยีช่วยให้เราเนี่ยได้มา ใช้เวลา ในเมืองเนี่ยโดยแบบว่าชีวิตในเมืองเนี่ยไม่สูญเปล่า นะยังยังได้ทำสมาธิยังได้มาศึกษาอานาปานสติสูตรร่วมกันนะครับท่านต่อไปครับ
จากคุณมุกเคมินนะคะ บอกว่าวันแรกเกิด วันที่สองไม่เกิด วันที่สามเกิด วันนี้เห็นการย้ายจากสมองส่วนหน้าไปส่วนหลัง เกิดความเบากายเบาใจ เหมือนจิตอยู่นอกกายแต่ไม่นอกกาย ลอยอยู่กลางกาย
อ่าเข้าใจ
รู้ว่ามี
อืม ครับเชิญครับ
ค่ะ รู้ว่ามีกายแต่ไม่รู้สึกถึงกาย เข้าใจคำว่าสติมากขึ้น สติที่อยู่กับการอยู่ณขณะนั้นต่างกับความคิดที่ติดกับกาย
เนี่ย หลายคนนะประสบ ไอ้เกิดประสบการณ์ คือแยกกายแยกจิตแยกรูปแยกนามนะเห็นสักแต่ว่าเออมีจิตนะเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่ผู้สังเกตการอยู่ส่วนกายก็อยู่ส่วนกายนะทำหน้าที่แสดงตัวของมันเองไปไม่เกี่ยวข้องกันนะก็ไม่ต้องตกใจนะบางคนเนี่ยเกิดภาวะนี้ขึ้นมาแล้วตกใจไม่ต้องตกใจพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วนะ ผมเคยเอามาให้ดูบ่อยๆนะพระสูตรที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเหมือนกับคนยืนอยู่ดูคนที่นั่งอยู่เหมือนคนที่นั่งอยู่ดูคนที่นอนอยู่นะแยกเป็นคนละส่วนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผลเนี่ยไม่ได้ออกนอกทิศนอกทางจากที่พระพุทธเจ้าท่านประสงค์แน่นอนนะครับ ท่านต่อไปครับ
จากคุณสารทิพย์นะคะ บอกว่าลมหายใจเข้าเข้าออกสั้นมาก จนรู้สึกว่าแทบจะหยุดหายใจ ขนลุกเป็นระยะระยะ พอเสียงสติหยุดไปขนลุกทั้งร่างอีกครั้ง และรู้สึกสะท้านข้างใน น้ำตาไหลออกมาค่ะ
ก็ดูตัวสถานดูอาการของกายเหมือนกับให้ดูเป็นอีกตัวหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งนะที่มันมีอาการสถานมันมีอาการเหมือนจะน้ำตาไหลอยู่เนี่ยเพราะช่วงช่วงแรกๆเนี่ยหลายๆคนนะอยู่ในช่วงที่ร่างกายภาวะทางกายภาวะทางใจปรับตัวอยู่นะเพราะอย่างที่บอกซ้ำๆนะครับพอย้ายจากส่วนหน้ามาส่วนหลังเนี่ยมันต้องมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนเพราะพอโหมดของการทำงานของสมองมันต่างไปเนี่ยนะภาวะทางกายภาวะทางใจมันพลอยได้ รับผลสะเทือนไปด้วยซึ่งเนี่ยจะเป็นร้องไห้ก็ตามรู้สึกว่าที่มันเคยอัดอั้นหมักหมมอยู่มันทะลักทลายออกมายังไงก็ตามเนี่ยขอให้มองว่า ผลลัพธ์เนี่ยนะก็คือ เรารู้สึกว่าชีวิตเป็นอีกแบบหนึ่งมีความโปร่งโล่งมากขึ้นมีความเบามีความสบายมีความรู้สึกใสๆมากขึ้นทุกทีแล้วก็พร้อมรู้ลมหายใจพร้อมรู้ความไม่เที่ยงในตัวของเราเนี่ยนะอันนี้แหละที่เป็นผลลัพธ์ที่เราต้องการอย่างที่สุดนะครับไม่ใช่ผลลัพธ์ณขณะนั่งสมาธิอย่างเดียวเชิญท่านต่อไปครับ
คุณรสุคนโรสนะคะ บอกว่าขออนุโมทนาบุญกับคุณ DungtrinAnswer และทีมงานทุกๆท่านนะคะ วันนี้นั่งง่ายขึ้นค่ะ วางจิตว่าวันนี้ขอปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธเจ้า จะสงบก็ช่าง ไม่สงบก็ช่าง รู้สึกเย็นตรงท้ายทอยและกระดูกสันหลังและแผ่นหลังค่ะ รู้สึกเหมือนได้ทานของอร่อยประณีต รู้สึกใจมันอิ่มมันเต็มขึ้นมาค่ะ
เนี่ยคือถ้าจับจุดได้จับจุดถูกนะว่าเราจะทำให้จิตเนี่ยอยู่ในภาวะไม่รู้ไม่ชี้นะอะไรจะเกิดก็เกิดมีแค่สติดูอย่างเดียวแค่มีใช้กำลังแค่นิดเดียวในการดูตามจริงในการยอมรับตามจริงเวลายอมรับตามจริงอ่ะมันไม่เหนื่อยหรอกมันแค่ ดูอยู่นิดเดียวแต่ถ้าคาดหวังหรือมีความอยากได้อยากมีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแม้กระทั่งภาวะดีๆในสมาธิเนี่ยอันเนี้ยมันเหนื่อยเพราะว่าใช้สมองส่วนหน้าถ้าใช้สมองส่วนหลังเนี่ยไม่เหนื่อยนะแค่ยอมรับแค่มีความผ่อนคลายแค่มีความสบายใจที่จะเห็นความจริงมันปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตาโดยไม่ยื้อไม่มีอาการที่เราไปขัดขวางความจริงใดๆทั้งสิ้นนะจับจุดตรงนี้ได้ถูกจุดเดียวเนี่ยชีวิตที่เหลือทั้งชีวิตนะมีแต่ความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปแน่นอนบนเส้นทางของการเจริญสตินะครับ ท่านต่อไปครับ
จากคุณนิ้งจันทิมานะคะ บอกว่าวันนี้มีง่วงเล็กน้อย มีเรื่องฟุ้งเข้ามาบ้างเล็กน้อย รับรู้แต่ไม่คิดต่อปล่อยให้ผ่านไป ได้อยู่กับลมหายใจตลอด รู้สึกความตั้งมั่นของกาย ช่วงท้ายนิ่งสงบจนไม่อยากจะออกจากการปฏิบัติค่ะ
นั่นแหละนะก็สมาสมาธิก็เป็นแบบเนี้ยพูดตรงกันพูดเหมือนกันเยอะเลยที่บอกว่าไม่อยากออกจากการนั่งนะเดี๋ยวพอปล่อยให้ดาวน์โหลดไปเนี่ยคือนั่งกันตามใจชอบเลยนะ <laughs> สามชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วคุณจะรู้ว่านั่งสมาธินานๆเนี่ยมัน เอ่อ เป็นไปได้ในชีวิตของคนเมืองนะครับอ่ะท่านต่อไปครับ
คุณพานุพงศ์นะคะ บอกว่าวันนี้ดีมากครับ เมื่อวานพลาดไลฟ์สด วันนี้เลยตั้งใจ ความฟุ้งซ่านจรมาแค่ไม่ถึงวินาที จิตปัดทิ้ง เอาลมหายใจอย่างเดียว และพอออกจากสมาธิเหน็บกินครับ แต่ตอนนั่งไม่รู้ตัว สามวันที่ผ่านมาวันนี้ดีที่สุดเลยครับ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกลมหายใจได้แม้ขณะพิมพ์
โอเค
มีความรู้สึกอยากให้คนทั้งโลกได้รู้ถึงสภาวะแบบนี้
นั่นแหละไอเนี่ยคือลักษณะของจิตที่พร้อมจะแผ่เมตตาคือเวลาเรามีความสุขมีปิติมากๆแบบล้นหลามเนี่ยนะมันจะเหมือนยิ้มออกไปทั่วจักรวาลยิ้มยิ้มของเราเนี่ยมันจะฉีกออกไปนะทั่วฟ้าทั่วดินเอ่อแล้วไอ้ความรู้สึกเหมือนกับความสุขที่มันแผ่ออกไปแบบพุทธเนี่ยมันจะออกแนวแผ่เมตตา ไปเองนะก็คืออยากให้ใครต่อใครเนี่ยได้มีความสุขเหมือนอย่างนี้บ้างไอ้ตรงนี้เห็นไหมคือไม่ต้องไป เบาะจรนัยอ่ะว่าจะขอให้ส่วนบุญหรือว่าความสุขอะไรเนี่ยนะจงไปถึงใครเทวดาชั้นไหนชื่ออะไรบ้างเนี่ย จิตมันมันไม่ไม่ไม่ต้องมาไอ้ คิดเป็น ชื่อๆหรือเป็นคนๆเป็นรายๆนะ มันแผ่ออกไปแบบไม่มีประมาณแผ่ออกไปเป็นอนันต์นะครับแผ่ออกไปแบบไม่เลือกหน้าซึ่งอย่างนี้แหละที่พระพุทธเจ้าท่านสอนจริงๆนะลักษณะของการแผ่เมตตาต้องแผ่ออกไปแบบที่ไม่มีประมาณนะไม่ต้องระบุชื่อไม่ต้องนึกถึงหน้าใครแต่ถ้าหากว่าเรามีความชำนาญในการแผ่เมตตาแบบไม่มีประมาณแล้วเนี่ยเวลาจะนึกแผ่เมตตาให้ใครแบบเจาะจงเนี่ยอย่างนี้มันจะเกิดไอ้มโนภาพชัดนะเกิดจินตภาพชัดแล้วก็เวลา ที่เราแผ่ออกไปยิงไปตรงๆเนี่ยมันจะรู้เลยว่าถึงหรือไม่ถึงนะเนี่ยต้องต้องหัดแบบไม่มีประมาณก่อนแล้วค่อยไปแผ่เมตตาแบบเจาะจงนะอันนี้ก็เป็นความรู้ เป็นเกร็ดที่ที่เกิดขึ้นจากคำบอกเล่านะครับ ถ้าหากว่ามีประสบการณ์ตรงกันแบบนี้รู้ตรงกันแบบนี้มันก็ได้เห็นไปด้วยกันแหละว่าคำว่าแผ่เมตตาที่แท้จริงเป็นอย่างไรท่านต่อไปครับ
จากคุณจ๋าบ้านสวนธรรมโมนะคะ บอกว่าเกิดวิตกวิจารปิติสุขครบเลยค่ะ ครบหลายระลอกด้วย จิตไปเสพสุขความเย็นปะทะใบหน้า แล้วถอนออกมา วิตกวิจารอีกหลายรอบ นับได้เจ็ดรอบในช่วงที่ฟังเสียงสติค่ะ ปิติสุขและมีสติตั้งมั่น ไปรู้เวทนาที่กายและจิตค่ะ มันสำคัญกัน มันสัมพันธ์กันมาก คลื่นเสียงนี้มีพลังที่ดึงดูดให้จิต ให้ติดสงบ ให้จิตสงบมากค่ะ
นั่นแหละนะพอมีความ สงบแล้วนะครับเกิดวิตกวิจารปิติสุขพร้อมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมพิจารณาตามที่เนี่ยผมจะอ่านตบท้ายทุกครั้งนะแล้วก็ห้าคืนเนี่ยถ้าเราอ่านซ้ำไปซ้ำมาทำความเข้าใจไปด้วยกันนะครับอานาปานสติสูตรเนี่ยผมค่อยๆเรียงตามลำดับทีละ บล็อกทีละบล็อกให้แล้วนะพอเข้าใจเนี่ยชีวิตที่เหลือของคุณนะประกันได้นะครับว่าอยู่บนเส้นทางสว่างรุ่งแน่นอนทางธรรมนะอ่าท่านต่อไปครับ
จากคุณยายเพนจันเพนนะคะ บอกว่าเกิดแล้วค่ะวิตกวิจารณ์ มีความสบายขณะที่อยู่กับลมได้ชัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง น่าจะเห็นจิตที่ตั้งมั่นด้วย ไม่เคลิ้มด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
คำว่าจิตตั้งมั่นเนี่ย นะ คือคือเราสามารถที่จะ จับจุดได้นะ เวลาที่มีความสุขเวลาที่มีปิตินะครับ หล่อเลี้ยงไปนานๆเข้าเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่อยู่นิ่งๆที่มันตั้งมั่นขึ้นมา ตรงนั้นแหละที่เป็นจิต นะ แล้วพอจิตของเรามีความตั้งมั่นแล้วเราก็จะสามารถเห็นว่าจิตของเราที่มีกำลังที่มีความตั้งมั่นนั้นเนี่ย สลัดกิเลสได้ทุกชนิด ที่มันจรเข้ามาในระหว่างนั้นนะอันนี้แหละที่มันจะกระโดดไป ข้ามไปก้าวไปสู่ขั้นของหมวดธรรมนะครับ ท่านต่อไปครับ
จากคุณปุณธรดานะคะ บอกว่าวันนี้มีความฟุ้งแทรกแซง เพราะทำงานใช้ความคิด ก่อนสงบลงและเจอความอยากสองสามรอบ ทั้งอ่อนๆและกลาง แต่คลายได้แบบใช้เวลากลางๆ ดูลมหายใจจนเบา มีปิติอ่อนๆ ในตอนสุดท้ายจิตสงบนิ่งเด่นขึ้นมา เห็นความคิดผ่านมาแต่ความคิดคลายไปเองค่ะ
เนี่ย ตรงนี้นะที่เมื่อกี้เราดูกันนะครับเนี่ยเนี่ยเอามาให้ดูอีกทีที่บอกว่านะพอมีความตั้งมั่นแล้วนะครับเราสามารถที่จะเป็นผู้เห็นความไม่เที่ยงนะ เราสามารถที่จะ เป็นผู้เห็นความคลายจากอาการยึดติดยินดีนะในสิ่งที่เราหวงไว้ยึดไว้ว่าเนี่ยตัวเราของเรานะแล้วกิเลสอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะผุดขึ้นมาระหว่างนี้เราก็สามารถดับลงได้หมดนะสามารถคืนได้หมดคำว่าดับกิเลสก็คือทำให้กิเลสมันหายไปคำว่าสละคืนกิเลสก็คือเอ่อไม่เอาแล้วไม่ไม่หวงไว้แล้วนะมาทางไหนไปทางนั้นเราไม่เราไม่ยึดไว้อีกเนี่ยตัวนี้ที่มันจะเริ่มเห็นได้ชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับ อ่ะท่านต่อไปครับ
คุณสราวุธนะคะ บอกว่ารู้สึกได้ว่าเสียงสติชุดนี้ทำให้หายใจได้ยาวมากขึ้นจริงๆครับ สงบได้เร็วขึ้นมากกว่าไม่ได้ฟังเสียงสติ มีวิตก มีวิจารณ์ มีจิตวิเวกบ้าง แต่ไม่เกิดปิติครับ
จริงๆอ่ะคือ ผม ผมเล่าก็ได้ ไอ้ตัวที่ทำให้ปิติเกิดเร็วที่สุดเนี่ยไม่ใช่ชุดนี้นะ มันเป็นชุด เมื่อครั้งแรกที่ผมให้ทุกท่านฟังด้วยกันเนี่ยที่แปดนาทีเนี่ยอันนั้นน่ะเกิดเร็วที่สุดนะแต่ว่า ชุดนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่คุ้นกับเสียงสติจะรู้สึกปวดหัวแล้วผ่านไม่ได้ในนาทีแรกผมก็เลยเนี่ยเอาพอสำหรับไอ้ไลฟ์คอร์สเนี่ยห้าคืนเนี่ยนะ ผมเลือกตัวที่มันกลางๆมัน เอาเป็นว่ามันเกิดช้าช้ากว่ากันด้วยซ้ำนะแต่ว่ามันประกันว่าสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ปวดหัวนะโอกาสที่จะปวดหัวมีแต่ว่าน้อยมากสำหรับคนที่อยู่แบบสมองส่วนหน้ามันทำงานหนักเหลือเกินแล้วก็หรือมีใจต้านหรือมีไอ้ความรู้สึกไม่ดีอคติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะไอ้แบบนั้นแหละที่มันจะปวดหัวหรือว่าไม่เกิดปิตินะแต่ว่าถ้าหากว่า เป็นคนทั่วไปเนี่ยที่ มีความอยากจะนั่งสมาธิมีความเต็มใจนะแล้วก็มีทัศนคติที่ดีกับเสียงสติเนี่ยมันจะ มันจะก็ ก็จะโอเคนะครับอ่ะท่านต่อไปครับ
คุณปัจจุบันเวลานี้นะคะ บอกว่าขอบคุณคุณดังตรินมากค่ะ ปกติก็ทำสมาธิได้แต่ไม่เคยเข้าใจสภาวะต่างๆ พอวันนี้ได้ฟังก็เข้าใจมากขึ้น และคิดว่าจะเป็นแนวทางให้ปฏิบัติธรรมได้ถูกทางต่อไปค่ะ
เนี่ยอันนี้มามาเป็นมาเป็นเพื่อนธรรมะกันนะมาเป็นกัลยาณธรรมกัน อ่า พอ มีเพื่อนเยอะๆเนี่ยนะ มีคนเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าไปด้วยกันเยอะๆเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นธรรมดานะก็คือความเจริญรุ่งเรือง ไม่เสื่อมลงไม่ตกต่ำของพระศาสนานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาพุทธในไทยนะ ตอนนี้เนี่ยหลงทิศหลงทางกันไปถึงไหนบ้างแล้วก็ไม่รู้ คือคือ เอาเอากันจริงๆเอากันตรงๆเลยคือเดี๋ยวนี้ได้ยินพระสงฆ์องค์เจ้าพูดนี่ งงมากนะว่าท่านไปศึกษาอะไรกันมาจากไหนที่ไหน แล้วทำไมถึงได้ ออกอ่าวเข้ารกเข้าพงไปขนาดนั้นเนี่ยคำตอบมันก็อยู่ง่ายๆว่า เพราะตอนท่านท่านเป็นฆราวาสท่านไม่เคยศึกษาธรรมะ นะแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะศึกษาตามหลักสูตร แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มีความศรัทธาที่แท้จริงนะ คือพร้อมจะคิดเองเออเองแล้วก็สรุปเอง พูดอะไรก็ไม่รู้นะแต่ละท่านนี่คือคือมันสะท้อนเนี่ยว่าถ้าฆราวาสไม่เข้าใจธรรมะถ้าฆราวาสนะยังเข้าไม่ถึงธรรมะโอกาสที่บวชไปแล้วจะเข้าถึงธรรมะเนี่ย ยุคนี้โอกาสต่ำมากนะโอกาสน้อยมากจริงๆนะเพราะเพราะว่าฆราวาสเป็นยังไงพระก็เป็นแบบนั้นแหละพระไม่ได้เกิดมาเป็นพระเลยพระเกิดมาเป็นฆราวาสก่อน แล้วฆราวาสเป็นยังไงเนี่ย ตัดสินเลยเป็นตัวชี้เลยนะเป็นเครื่องเป็นเครื่องบอกลางเลยนะว่า พระส่วนใหญ่จะเป็นยังไงกัน อ่ะ ท่านต่อไปครับ
คุณปิยนันท์นะคะ บอกว่าเกิดวิตกวิจารปิติสุขค่ะ แต่วันนี้เห็นว่าจิตไปเปรียบเทียบสิ่งที่เคยเกิด แต่ก็ไม่อะไรมาก เพราะเราไม่ได้อยาก แต่มันเป็นไปเอง เราห้ามไม่ได้ ก็เห็นแล้วกลับมารู้ลมค่ะ
เดี๋ยวขอขอตรงนี้นิดหนึ่งเอ๊ะคือไอ้ตรงที่เห็นเนี่ยนะว่ามันเปรียบเทียบของมันไปเองเราไม่ได้ตั้งใจเนี่ยไอ้นี่ก็เรียกว่ามีสติ
ค่ะ
เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับจิตเห็นว่าเกิดความปรุงแต่งแบบไหนขึ้นกับจิตนะนี่ก็เป็นประโยชน์นี่ก็เป็นสติชนิดหนึ่งไอ้ตรงที่เรารู้ว่าเราควบคุมไม่ได้แต่มันเกิดขึ้นเองนะปล่อยให้มันเกิดแต่มีสติแล้วก็ไม่คล้อยตามมันตรงนี้แหละที่มันจะได้ไอ้จุดที่ดีที่สุดนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นสวิตช์สปอตเนี่ยนะอ่ะ
ค่ะ
ต่อครับต่อครับเอ
ก็เห็นแล้วกลับมารู้ลมค่ะ เริ่มเห็นจิตตั้งมั่นอ่อนๆ ตอนพี่ตุลอธิบายค่ะ นอกนั้นบางทีก็รู้สึกเย็นขึ้นมาเองระหว่างการใช้ชีวิตปกติ นอกการนั่งสมาธิ เช่นเวลานั่งอ่านงานแล้วมีลมหายใจเป็นแบ็คกราวด์ค่ะ
โอเค ท่านต่อไปครับ
จากคุณแจมมณีสารนะคะ บอกว่าฟุ้งซ่านน้อยกว่าสองวันแรกตามลำดับค่ะ เกาะติดกับลมหายใจได้ค่อนข้างดี แต่ลมหายใจสั้น ช่วงหลังเพลินมาก คล้ายภวังค์ตอนใกล้หลับ ดีมากเลยค่ะ ในฐานะคนที่ไม่เคยทำสมาธิได้เลย
ผมดีใจนะที่ได้ยินอย่างนี้นะครับคนที่ ทำสมาธิไม่ได้แล้วท้อใจเนี่ยผมเข้าใจดีว่าคุณรู้สึกยังไงและผมก็ดีใจนะที่เรามาทำสมาธิได้ด้วยกันแบบนี้แล้วก็ที่ดีใจที่สุดก็คือเมื่อเกิดสมาธิแล้วเรามาทำความเข้าใจร่วมกันว่าพระพุทธเจ้าท่านให้ใช้สมาธินั้นไปดูอะไรไปรู้อะไรไปเห็นอะไรหรือว่าไปกำจัดอะไรนะครับ ท่านต่อไปครับ
จากคุณสิปนัทตุ๊กนะคะ บอกว่ากำหนดลมหายใจตามลมหายใจได้ตลอด วันนี้ฟุ้งน้อยไม่หลับเลย นั่งไปสบายๆจนหมดเวลา ตัวเบาๆมีวูบบ้างเล็กน้อย แต่ก็กลับมากำหนดลมหายใจได้ต่อ แต่ไม่รู้ว่าเกิดปีติหรือเปล่าค่ะ คิดว่าเกิดวิตกและวิจารแต่ปิติสุข ไม่ทราบว่าเป็นแบบใดค่ะ
ที่บอกว่าสบายๆนั่นแหละมันก็เป็นปิติอ่อนๆแต่ถ้าเป็นปิติที่เกิดขึ้นในองค์ฌานนะมันจะเย็นชุ่มฉ่ำไปทั้งตัว ราวกับเอาตัวทั้งตัวเนี่ยไปจุ่มอยู่ในน้ำนะ ในในน้ำที่เย็นแล้วก็เป็นเย็นแบบสบายไม่ใช่เย็นแบบเย็นหนาวนะไม่ใช่เย็นสถานนะ อ่ะท่านต่อไปครับ
จากคุณกุ๊กไก่ โอ บี นะคะ บอกว่าวันนี้วันที่สาม ตั้งใจกำหนดจิตไปที่ลมหายใจ ชอบคิดฟุ้งซ่าน แต่ก็ตั้งใจจะปล่อยผ่านไป ได้ผลคือรับรู้ถึงลมหายใจที่มีสั้นบ้างยาวบ้าง มีความคิดฟุ้งซ่านความกังวลในใจผ่านเข้ามามากมาย แล้วก็ปล่อยให้ผ่านไป แต่ไม่มีความรู้สึกอยากลืมตาหรืออยากออกจากสมาธิเลยค่ะ รู้สึกพอใจที่ได้สังเกตตัวเองหายใจ หรือปล่อยผ่านความฟุ้งซ่านนั้นให้มันหายไปเองค่ะ ไม่รู้ว่าทำถูกไหม แต่ออกจากสมาธิก็ยังรู้สึกสงบอยู่ค่ะ
นั่นแหละคุณจับจุดถูกแล้วคือ ให้ใจเนี่ยมันอยู่ในอาการเหมือนกับไม่รู้ไม่ชี้ช่างมันอะไรจะเกิดก็ช่างมันนะถ้าจับจุดตรงนี้ถูกแล้วก็ปล่อยให้เสียงสติมันทำหน้าที่ของมันไปทำให้สมองคุณจัดระเบียบใหม่นะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเกิดไอ้ความรู้สึกว่าหายใจได้ยาวนะโฟกัสได้แล้วก็มีความรู้สึก สบายขึ้นมาอ่อนๆหรือว่ามีความสุขขึ้นมา เข้มข้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาเป็นธรรมดาตามเหตุตามผลนะตามกลไก ของสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะ สองคืนที่ผ่านมาผมตามอ่านทุกความเห็นนะ คุณจะเห็นว่าผมกดกดไลค์เนี่ยถ้าถ้ากดไลค์แล้วหมายความว่าผมอ่านแล้วนะอ่านทุกคำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะถามมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะรายงานอยากจะบอก สภาวะอะไรเนี่ยนะ ใส่ลงไปได้เลยนะมันมีประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับมีผลให้ผมเกิดความเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าหากว่า อ่ะมี โอเค อ่า มีท่านหนึ่งอ่ามีทางแอดมินบอกว่าอยากให้ช่วย ดูให้นะครับบอกว่าอ่ะอ่าเอเออ่านเลย
คุณ
คุณราชดิน
<coughs> คุณรัฐ
อ่าคุณรัฐ
ใช่ไหมคะคุณรัฐดิโนค่ะคุณรัฐดิโนนะคะ
อ่า
บอกว่าช่วงแรกมีความตั้งใจผ่อนคลายความรู้สึกหนัก ใจดิ้นรน ช่วงกลางลมหายใจยาวขึ้นลงไปถึงก้น รู้สึกถึงชีพจรชัด ร่างกายร้อนขึ้นทั่วร่างกาย ช่วงท้ายลมหายใจอยู่แค่แถวสะดือ รู้สึกท่อนแขน มือและกะโหลกศีรษะเป็นกระดูก ใจเฉยๆแต่กว้างออก ก่อนเลิกรู้สึกเหมือนร่างกายเป็นโครงกระดูกขยับไม่ออกต้องใช้เวลาครับ
อืมคือ จริงๆเนี่ยหลายๆคนก็บอกมาว่ามันร้อนมันอุ่นอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องของธาตุไฟนะคุณจะสังเกตได้ว่าพอคุณเฉยๆอุเบกขาไม่ไปใส่ใจอะไรกับมันมากไม่ไปกังวลกังวลไม่ไปวิตกนะเดี๋ยวเอ่อมันก็จะค่อยๆอุ่นกลายเป็นอุ่นแล้วก็สบายนะครับส่วนที่มันจะเริ่มเห็นชัดเข้ามาเพราะความจริงมันอยู่ตรงนี้แหละความจริงมันก็คือ มันมันมีแต่กระดูกอะนะ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสนะครับว่า ตัวคุณเนี่ยมันยกตั้งขึ้นด้วยกระดูกโครงกระดูกนะแล้วก็ฉาบทาด้วยเลือดเนื้อการที่เราจะเห็นโครงกระดูกคือการเห็นความจริงไม่ใช่เห็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็ถ้าหากว่ามันมีอะไรชัดไปกว่านั้นอีกนั่นก็คือความจริงอีกนะฮะมันมันถูกปิดซ่อนมาตลอดชีวิตแล้วพอเห็นขึ้นมามันจะกลัวแต่ไอ้ที่เนื้อหนังภายนอกไม่กลัว นะก็คนส่วนใหญ่นะก็จะ หลงติดอยู่กับไอ้สิ่งที่มันหลอกอยู่ข้างนอกไปจนชั่วชีวิตแต่เรานั่งสมาธิแบบที่พระพุทธเจ้าสอนแล้วเนี่ยนะมันสามารถเห็นความจริงได้ก่อนตาย คิดว่าเดี๋ยว ก็พรุ่งนี้นะ เรา มา ทำกันต่อนะครับ คืนนี้ก็ เดี๋ยวให้ฟัง เพลงจาก วงวงดนตรีในค่ายบูรณพุทธนะชื่อว่าฤทัยนะครับก็ เป็นการผ่อนคลายกันก่อนนอนนะสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับพบกันพรุ่งนี้ครับ